พ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับสาวนางกับน้องลูกจันทร์คือเก่าพี่น้อง วันนี้ก็คือ สาวนางสิพาลูกสาวแล้วก็ อ้ายเนาะสิพากันไปตลาดพี่น้องสิไปซื้อ กบมาเลี้ยงพี่น้องแล้วก็ไปซื้อของกินเนาะพี่น้อง สิไปตลาดนี่แหละพี่น้องตลาดบ้านใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง ติดตามกันเนาะพี่น้องติดตามว่าสิได้อิหยังแน่พี่น้องสิพาไป ไปกับอ้ายนะพี่น้องอ้ายเป็นคนขับรถ นี่บรรยากาศตอนเช้า นี่พี่น้องมาฮอด เซบานเสานางไปที่เรียบร้อยพี่น้องนี่อ้ายน้องกำลังจะเอารถขึ้นเรือพี่น้อง บ้านสาวนางมันอยู่ฝากแม่น้ำเซเบื้องนี้พี่น้องนี่แหละ ก็ลำบากแน่เนาะพี่น้องกันไปกันมา
อ่ะ
นี่แหละ นี่พี่น้องหลายมื้อนี้มันเป็นตลาดบ้านไกลๆเนาะหรือว่าคนก็กับผ่านไปผ่านมาพี่น้อง รถเขาก็สิเที่ยวตลอดเที่ยวเบิดมื้อแหละพี่น้องนี่ แม่น้ำเซพี่น้อง นี่ ขี่เรือเนาะพี่น้องขี่เรือขี่บักนั่นแหละเอิ้นจังได้ก็ได้เนาะ อ่ะลูกแกนสบายดีอีกเทื่อบ้างลูก
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ลูกแก้วกาซี ไปตลาด
ไปยัง ไปยังตลาด ซื้อของมีบ่ละเงินฮะ ฮะ มีบ่เงิน มีเงินจะไปซื้อของ ไปเนาะพี่น้องข้ามบักเนาะ
บ่มีจะไปให้เนาะ อันน่ะ อันนี้นี่นี่ก็เต็มใหญ่
<laughs> นี่พี่น้องเต็มเลยพี่น้อง
เต็มใหญ่นี่เนาะ
วนมาอีก
ชื่อบ่หมดดอก
เรือเลยพี่น้องต้องถ่ายอีก
เหลือแล้ว
ถ่ายอีกเที่ยวหนึงเนาะ
ดังนั้น
อืมไปกันเต็มเลยเราไปกับอายแล้วพี่น้องนี่ บักขามเพื่อพี่น้องนี่แม่น้ำ
แต่
นี่แหละพี่น้องอุปสรรคการข้ามแม่น้ำก็สิเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องก็สิมี ลำบากแน่เนาะเพราะว่าช่วงนี้มันฝน ฝนตกตลอดพี่น้อง คันหนักกว่านี้ก็สิไปบ่ได้นะพี่น้องเพราะว่าน้ำมันหลายมันสิเป็นคลื่นเนาะ แต่อันนี้มันก็บ่หลายปานใดก็ไปได้ บรรยากาศอยู่บัก อืมคนละฝั่ง ให้นะพี่น้องได้สิถ่ายให้เบิ่งอยู่ตลาดนะพี่น้อง ข้ามน้ำก็เดินทางมาตลาดเป็นที่เรียบร้อย บรรยากาศก็คึกคักอยู่นะพี่น้องยามเช้า คนหลายหมู่บ้านเนาะพี่น้องเขา มาตลาดกัน ช่วงนี้ก็ แต่ว่าคนเขาโอ้มาพ้อผู้ใหญ่เพิ่นมาเฮ็ดหยังเด้ นี่
มาหายางตลาด
ไปเฮ็ดได้
ออกกำลังกาย
<laughs> ฮะ โอ้ยบ่ไหลจังกิน <laughs> มานี่มานี่ ซื้อหยังเว้ย มาน้ำสุดที่รักบ่ ไปไปไปย่างตลาดไปย่างตลาด นี่พี่น้อง คนหลายขนาดเลยพี่น้อง ไปน้องลูกจันย่างเบิ้ง พายย่างเบิ้ง ระวังรถเด้อเขาไปข้างในพุ่น เป็นชุมชนเนาะพี่น้องชุมชน บ้านบึงไส้เนาะพี่น้องตลาดบ้านบึงไส้ อ่าห่างจากหมู่บ้านเซานางก็ประมาณ อ่า สามหมู่บ้านพี่น้อง อันนี้หมู่บ้านที่สามฮอดพี่น้อง ตลาดตลาดนัดพี่น้อง พี่พี่ลาออกมาทางนอกพี่ พี่ย่างมาทางนี้ เอาหยังลูกจัน กินหยัง น้องลูกจันพอขนมแล้วพี่น้องมีแต่เป็นตะกินทั้งนั้นเลย นี่
เนี่ยโตจอแมงมุมไปจ้ะวะ
ขนมพี่น้อง ข้าวปุ้น เอาหยังล่ะ นั่งขนมขายยังไงล่ะ เอาให้แน่สองถุง ถุงละห้าพันเด้อ เอารวมๆกันได้ปะล่ะ
ได้ได้ร่วมกันได้
เขาขายปนเลย
ก็ข้านได้นะ
ขายปน
โอ้สื่อตามโม โอ้
โอ้
อืมพี่น้องบรรยากาศคนหลายขนาด ขาย ของสดพี่น้องหม้องนี้ น้องลูกจันสิพามาซื้อหยัง ไปเบิ่งซี้นหมูเลย นี่พี่น้อง แบบเป็นซี้นน่ะบ่มีบ่ เออ หาแต่เป็นซี้นให้แหน่ติ เอาโลหนึ่ง อันนี้หม้องขายของสดเนาะพี่น้อง คนก็สิหลายแหน่เนาะตลาดเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งสิมีอยู่เทื่อหนึ่งพี่น้อง อันนี้ตลาดวันอาทิตย์ ได้หยังแหน่ลูกจัน แซ่บบ่ สับแบบ บ่ยั้ง นี่พี่น้อง ได้ซี้นหมูแล้วก็ซี้นงัวพี่น้อง ใจเด้อ ใส่ให้ครบแล้วเนาะ ไปย่างลูกกัน นี่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดอันร้านขายขายกบเป็นที่เรียบร้อย มีทั้งกบมีทั้งปลาพี่น้อง นี่
น้องเอ้ย
นี่พี่น้อง
ซื้อกบเมื่อเลี้ยงพี่น้อง
ปาด จักจักร้อยนี่
สามโล
สามร้อยโตพี่น้อง เบิ่งกันว่ามันสิ สิโอเคอยู่บ่พี่น้องมันสิเลี้ยงมันสิใหญ่อยู่บ่บ่เคยจักเทื่อเนาะ
เพราะว่าบ่ บ่ทันเคยเลี้ยงพี่น้อง
นี่
แต่สิเอาเมื่อทดสอบเบิ่ง อ่าว่าเป็นไปได้ก็ปีหน้า
ปาดนี่ สามร้อยโตพี่น้องโตละเท่าใดก็
เจ็ดโล
โตโตละเจ็ดร้อยกีบพี่น้อง อ่าสามสามร้อยโตกะ สองแสนสิบบ่ สองแสนสิบเนาะพี่น้องเบิดนี้สองแสนสิบพี่น้อง ลองเบิ่งว่ามันสิ มันสิใหญ่บ่เนาะพี่น้องบ่เคยจักเทื่อ อ้ายแล้วสิเอาไปลองเลี้ยงลองเบิ่ง ปลาก็มีเด้อพี่น้องนี่ แต่สาวนางบ่มีสระ อยากเลี้ยงอยู่บ่มีสระ อันนี้เท่าไหร่นี่ สามสิบพันเออป้ายังเลยนี่
ร้อยตัวต่อ ปลาปากบ่
อันนี้ป้าปาก
ปลาปากเนาะ
อันนี้ป้า ป้าปากป้าไหนนะพี่น้องป้านวลจันทร์ ผู้ใดสนใจมาเอาไปเลี้ยงได้เลยพี่น้องนี่ผู้ใดมีน้องสาเอาไปปล่อยใส่นี่ ถึงบ่สามเดือนก็ใหญ่แล้วเนาะสามสี่เดือน นี่พี่น้อง
มันว่าเอาบ่ละว่าไปได้
ปล่อยแบบธรรมศาสตร์
ไอ้สามเดือนนี่ก็ จับมาลาบได้แล้ว
ปาดพุ่น
เอาไปเบิ่งติดตามนำกันพี่น้องเอ้ย ว่า
<laughs>
เออเฮาสิเฮ็ดได้บ่หรือบ่ได้
แดดนะพี่น้อง
มันสิใหญ่บ่หรือว่ามันบ่ใหญ่ก็
โตก็ใหญ่เติบอยู่เนาะ
ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
นี่ได้พี่น้องมาจากตลาดสนางกะ ได้ยังดอกซื้อซื้อมาแป้งนะพี่น้องซื้อมาแป้งมันกระโพดไป ฝากแม่ส่วนลูกสาวก็เมื่อก่อนล่ะ อันนี้เฮาก็ มาเฮาก็ สิได้ เมื่อนะพี่น้องเพราะว่า มานั่งทาเขาก็ต้องโดนเขาไปเอามาให้ มาหักเลยพี่น้อง ไปสิได้เมื่อก่อนเนาะ สบายดีอีกเทื่อพี่น้องมาเอาเทือนไปทีเรียบร้อยพี่น้อง กะนี่แหละ ของที่ซื้อกันทำเฮ็ดนี่แหละพี่น้อง <laughs> ได้มักแตงนะพี่น้อง บ้านมีหน่อไม้ยังซื้อหน่อไม้ ได้มักแตงได้ซีนซีนหมูซีนงัวพี่น้องซื้อไป ให้แม่นำแล้วก็ได้ผัก แล้วก็ นี่พี่น้อง อบอบ <laughs> กบหน่อยซื้อไปปล่อยพี่น้องเอาไปเลี้ยง ลองลองเบิ่งพี่น้องว่ามันสิอันนั้นบ่ เนาะ หมักแตงซื้อมาสองหน่วยสิเอาให้เอื้อยหน่วยหนึ่งจะเอาเมื่อให้พ่อแม่หน่วยหนึ่ง อันนี้เอาให้เอื้อย เอาพี่
พวกใหญ่ ใหญ่เกิน เกินกับ
ก็ หมากใหม่ก็ได้เงาะนะพี่น้อง มีเงาะแล้วก็มีหมาก
ของไทยของไทยคอย
เปีย ก็ได้ได้ขนมได้ข้าวโพดพี่น้อง มีข้าวโพดแน่ก็ได้สำนีแล้วพี่น้องเพราะว่าสนางไปก็
เริ่มมาอันนั้นมากินกินกิน
ไปซื้อยังสนางไปซื้อซีนนะพี่น้องซื้อซีนหมูไป เฮ็ด อันเฮ็ดแห้งเฮ็ดตากไว้ให้ลูกนะพี่น้อง ก็ พี่แกมาปิดคลิปแล้ว ที่ไปกินนะจ๊ะ ฝากไอเด้อพี่น้อง
น้องลูกจันทร์จะได้คลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมแชร์กดติดตามให้น้องลูกจันทร์ในเด้อ
จะเป็นเรายังแบบแบบแบบ ฝากให้น้องพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเจ้านางกับลูกเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้เราสองคนเป็นลูกแม่พี่น้องบ๊ายบายพอกันคลิปหน้าพี่น้อง